ใช่สี่ภาคนะ
จริงๆ สี่ภาคเลย
เหนือล่องใต้ตะวันออกตะวันตก
เชียงรายปัตตานีก็รับได้ไม่ใช่
โยโย่
ไม่ว่าจะเป็นอีสานบ้านเฮาเนาะ
อ๋อ
หรือจะเป็นคนใต้คนใต้อยู่ไหมคนใต้ คนใต้เอ้าโอเคคนใต้
โอ้มีคนใต้มาด้วย
<laughs> มีคนเหนือไหมครับ
มาจากไหนคนเหนือคนเหนือ
คนเหนือ
โอ
ในเหนืออะไรครับเหนืออะไร โถไม่ทันเลยเราเตรียมกันไว้ไม่ใช่เหรอ <laughs> มีหมดนะครับผมภาคกลางก็เยอะมาก
ใช่ค่ะก็ดีใจมากจริงๆก็อยากที่จะขอบคุณนะคะที่มาดูพวกเราในวันนี้นะคะ
ใช่ เราขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณจากใจจริงครับ
ค่ะ ค่ะก็ เรามาเป็นเหินฟ้าและแนนกันแหละก็ต้องขอบคุณ
ใช่จบละครแล้ว
พี่ๆสตาฟก่อนนะคะที่ทำให้
ครับผม
เราแบบว่ามี สิ่งอำนวยความสะดวกหลายๆอย่างเลยเนาะแล้วก็อำนวยความสะดวกผู้ชมทุกคนด้วย
ใช่ ใช่ครับต้องขอบคุณพี่สตาร์มากๆด้วย
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะขอบคุณพี่ AR นะคะที่มาดูแลเราวันนี้นะคะ
พี่อาร์ครับ ใช่
ดูแลเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะยายป้อมขอบคุณพี่แปบค่ะขอบคุณพี่วงดนตรีนะคะที่เล่นให้นะคะ
ทุกคนนะ พี่ๆวงดนตรีครับผม
ค่ะ
เล่นให้สุดยอดมาก
สุดยอดมากค่ะ
ขอบคุณพี่ที่คุมไฟคุมเครื่องเสียงให้เรานะครับผม
ค่ะ
อันนี้คือ
ค่ะ
<laughs>
ไป คุณพระ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร
ให้ใครคะ ของฟุกเหรอ อะไรคะ ของใครคะของใครคะ อะไรนะ ชะนีอีกแล้ว ชะนีตลอด
ใจเย็นใจเย็น
ชะนีได้ตลอด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เอาเขาความหวังดีเขาหวังดี
รับเต้
รับครับรับครับ
รับสิคะคุณเพื่อน
สุดยอดครับผม
อ๋อ
อุ้ย เดี๋ยวถามก่อน อุ้ย เป็นแฟนคลับแนนเหรอคะ
ก็ติดตามมาบ้าง
ฟุกเยอะฟุกเยอะ
ความสูงได้มากอ่ะ
ฟุกไม่เอาฟุก
ดูดิ เป็น feel อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เรารู้จักกันปะรู้จักกันปะ
รู้จัก
เป็น
เพื่อนเพื่อนของเพื่อน
เรียนที่เดียวกัน
ใช่ครับใช่ครับที่
เอาแล้วไง เอาแล้วไง แกไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้เคลียร์เอง
ฮะ เดี๋ยว เหมือนได้กลิ่นอะไรสักอย่างนะครับ
ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์เองปะ
ขอบคุณมากครับผม
ใช่ค่ะไปจริงด้วย
เฮ้ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาเป็นแฟนคลับแนนนะไม่ของแนน
ชื่ออะไร
ชื่อมาร์คครับ
แฟนคลับแนนแล้วไงอ่ะก็นี่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ย
บอกแล้วผู้ชายมาก่อนทีมเวิร์ก
ตอบไม่ถูกเลยทีเดียว
อืม
นี่เอาจริงนะเนี่ย
เดี๋ยว รู้สึกแปลกๆนะไม่รู้
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เก่าไปแล้วโอ๊ย ทำไมได้กันแบบนี้ฮะใครคิด
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to
วันเกิดใครเนี่ย ขอบคุณมากครับเป่าเลยนะครับก็ขอให้มีทุกคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับผมทุกคนที่รักกัน วันนี้มีความสุขมากๆครับผมมีคนที่เรารัก อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขร่วมกันนะครับผมขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปฮะถ้าเกิดเป็นจริงจะเป่าทีเดียวดับนะฮะหมดเลย1 2เออจริงเหรอวะ
จริง
ลมเดียวไงลม
จริงเป็น
จริง
เดียวกัน
จริงเป็นจริง
เป็นจริงเป็นจริง
แล้วอันเนี้ย
เดี๋ยว
ก็ให้ฉันแต่เอามาให้
เหินฟ้
เหินฟ้าอีกทีหนึ่ง
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวแล้วเมื่อกี้คืออะไร
ไม่คือความจริง
คือเขาชอบแกเว้ยคือเขา
เขาชอบแก
อะไรดีบ้าชื่ออะไรครับมา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อันนี้ความจริงแล้ว
ไม่ใช่ เดี๋ยวอันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ยเมื่อกี้หรือว่าอะไร
ฮะ
ก็จ้างมา
ขอบคุณมากนะครับผม
โอ้ย เขาเซอร์ไพรส์ก็โอเคแล้วก็
ดีใจมาก
แฟนคลับทุกคนเขาเซอร์ไพรส์ไงนี่
พอได้แล้วไง
จะร้องไห้แล้วเมื่อกี้
คือของขวัญที่
เฮ้ย เอาจริงอยากมีบ้าง
คือใช่ที่ร้องไห้นี่คือแบบอยากมีบ้าง
อยากมี feel จะร้องไห้บ้าง
อ๋อแกเหรอ
อยากมี feel แบบว่า
ลำไยลำไยแล้ว
ลำไยนะ
มาเป็นตลาดแล้ว
ให้นางเหอะ
อ่า
อันนี้คือของทุกคนใช่ไหมครับ
อ่า วันใช่แฟนคลับทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ของขวัญมอบให้ เล่นใหญ่อยู่แล้ว
ขอโทษเอาแล้วไง หมดเลยเหรอ
เปิดเลย อะไรอ่ะ เส้นพาสต้าเหรอ
โอ้
โอ้ โอ้
อันนี้ใหญ่ไป เมื่อกี้ทุกคนเก็บช็อตนี้ทันหรือเปล่าคะ
ลมจับ
นะ ฉันเกือบแล้วฉันใส่กระโปรงอะแล้วกับส้นสูงไงไม่งั้นฉันกองกับแกแล้วโอเคโอเค อ่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับสินสอดไม่ใช่ คุณเล่นครับคุณเล่น แม่อยู่ไหนแม่เก็บก่อนเลยแม่
<laughs>
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสำหรับของขวัญวันเกิดนะครับก็
ค่ะ
มีความสุขมากๆจริงๆปีนี้แม้จะได้ไม่ได้ไปเที่ยวแต่ว่าขอบคุณครับพี่เก็บดีๆนะฮะ โอเคนะโอเค
พี่เขาออกไปแล้ว
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากครับ
มีเหรอ
อ๋อของขวัญแน่เลยครับ อยู่ในรถอ่ะ <laughs> อยู่ในรถอยู่ในรถเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้คือ ที่เซอร์ไพรส์นี่คือหมดยังครับหรือว่ามีอะไรที่
อยากได้เซอร์ไพรส์อีก
ไม่กลัวไงกลัวไม่รู้อ่ะ
อ๋อ กลัวไปเลย
คือแบบ คือเตรียมกันมาแต่ไม่มีตอนนี้ไงก็งงเฮ้ยมีผู้ชาย
อืม
เซอร์ไพรส์อีกอันหนึ่งก็คือมาร์คนั่งอยู่บนรถแกแล้วอะ
ใช่ แบบว่าเปลี่ยนชุดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าเต็มมากจริง
<laughs>
นั่งแบบไขว่ห้างเบาๆอยู่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เพื่อนแนนจริง
ใช่ใช่แต่ว่าใช่ใช่
จริงไหมจริงไหม
เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที
ใช่ใช่ใช่เรื่องจริง
อ๋อแต่ว่าไม่มีอะไรนะ
แต่นี่ดิวแล้วไง
อ๋อ
เมื่อกี้
เฮ้ยมา
แลกไลน์แล้ว <coughs> โสดนะคะโสด
ไปไหนล่ะ
อ่า